I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for.
อีกห้าวัน ก็จะมี รถไฟ
Well, baby, you are all that I adore.
มันจะเล็กกว่า ที่ จริงพอสมควร
If love is what you need, a soldier I will be.
และ โทษครับรู้สึกว่า
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
เรา ไปฝั่งนั้นบ่อยๆ
I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just.
กับปลาสิบมือ
อ้าว เปิดแล้วนี่นะ
โอ้ย
เห็นตัวเองวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อ่า vlog ครับ vlog vlog วันนี้ฮะเราอยู่กับเฟิร์นคนสวยนะฮะ สวยกว่า สวยกว่า
วันนี้นะคะ เราพามาดูของใหญ่ อะไรใหญ่
ปืนใหญ่
เออ นี่นะคะ <laughs> นี่ คืออากาศค่อนข้างที่จะ so hot นะคะ จริงไหมคะครู
อะไรคะ
อากาศอะร้อนร้อน
อืม ถ้าใจเย็นอากาศก็จะเย็นครับ
ถ้าใจเย็นอากาศก็จะเย็น
ถ้าใจเราเย็นอากาศก็จะเย็น แต่ถ้าใจร้อนอากาศก็จะร้อน
นี่นะคะ อากาศเย็น
พูดโดยคนอารมณ์ร้อน
อืม เลิศ
ตอนนี้เราก็เลิกไร้สาระกับคุณหนุ่ยแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็มาหาสาระจากน้องๆปีสองกันบ้างดีกว่า
นี่นะคะ โอ้ยเหมือนจะมีอะไรบัง เหมือนวิญญาณ
วันนี้จะถือปุ๊บนะครับ
อ๋อ นะคะ
ตอนนี้เป็นไทม์แน่เลยอ่ะ
อยู่ทุกช็อต กล้องให้หน่อยปิดกล้องให้หน่อยปิดกล้องให้หน่อย
นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็จะย้อนแสงนิดนึง อันนี้เป็นปืนเอ่อ เอ ที อะไรสักอย่างนะคะ ก็ลืมไปเหมือนกัน นี่ ใหญ่มาก เป็นปืนที่ใหญ่มากนะคะ อันนั้นก็จะเป็นโรงรถ นี่ คือกว้างมากนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้จริงไหมโมเดม
ใช่ครับ
จริง
ครับ
ถ้าใครอยากเข้ามานะคะ ก็ต้องเป็นนักศึกษาวิชาทหารแบบเรานะคะ นี่ เราจะมาดูกันเลยนะคะ อ๋อ อันนี้น้องๆเขาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ เหมือนถ่ายรูปแบบสมาคมอะไรสักอย่าง
ตอนนี้น้องๆก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ เราก็เพิ่งถ่ายน้องๆเสร็จเหมือนกัน เดี๋ยวเรา หาน้องๆกันดีกว่า เฮ้ยอย่าวิ่ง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 ครับอย่าวิ่งอย่าวิ่งรอพี่หน่อย
อยู่ๆทุกคนนะคะ ก็เริ่มกลัวกล้องกันนะ
น้องมินนี่ออกกล้องหน่อย
เป็นไงมาชมปืนที่นี่เป็นไงบ้าง
สนุกดีตื่นเต้นมาก
เออหนุกดี
อ่
ใช
จริ่ งเหรอ
า
ไม่ใช่ว่าตอนดูอยู่หลับนะ
หนูไม่ได้หลับเลยหนูลืมตาเนี่ยแบบนี่เลย
ไม่ใช่ว่าเราบ่นว่าเรานั่งร้อนเช็ดเหงื่ออยู่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหนูไม่ได้เช็ดเลยนะมือไม่เปียกเลย
อ่า อ่า
ว้ามือไม่เปียกเลย
นี่นะคะทุกคน อันนี้คือจะกลับแล้วเหรอ
กลับเถอะร้อนร้อนไม่ไหวแล้ว
เออ
ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะนอกจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาบอกแล้วว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะเริ่มเข้าหน้าหนาวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม กำลังเย็นสบายอากาศตอนนี้
ใช่ค่ะ ดูสิคะเนี่ยเกล็ดหิมะเกาะเต็มเลย
เย็นสบายแบบ เย็นเหงื่อโอ้ยเดี๋ยวดูหน้าขาวหมดเลยอะ เนี่ยเย็นมาก สามสิบสาม
เป็นอากาศที่อบอุ่นสำหรับประเทศไทยมากเลยนะคะ
นี่หน้าหนาวของบ้านเรา
ถูก นี่
เสร็จพี่คือกลับหน่วยหรือกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วทุกคน
ถูก เอาจริงไหมตอนนี้หน้าม้าเป็นบาร์โค้ดละถ้าถอดออกมา
อย่าถอดหมวกตอนที่เหงื่อออกพูดเลย
ถูก
เหมือนแบบ ผมที่ทำมาทั้งเช้าอะ ไปหมด
นี่นะคะ ปล่อยวานอนกับป่า ก็จะประมาณนี้
ไม่ตรงอย่างบาร์โค้ดอะน่าจะเป็นแบบ
<laughs> ไปแล้ว กรรมกร
ตอนนี้น้องๆก็กำลังจะไปดูอะไรสักอย่างอยู่นะฮะ พวกเราก็เลยหนีมาหลบแดดกัน นำทีมโดยครูเฟิร์น
ถึงอุตุจะบอกว่าหนาวแล้ว แต่ที่นี่ประเทศไทย
มาก
ใช่
เย็นสบาย น้ำอิงแล้วมาเล่ปะ
มาดิ รับนะ
อ่ะครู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 รับเออเออ
อันเดอร์ทีหมวกปิว
คนเราจะจบแล้วอะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จบแล้วอะทุกคนจะไม่เห็นเราใส่ชุดนี้แล้วนะ
อืม จริง เราจะออกจากที่นี่ละ
คิดถึงทุกคนแน่ๆ
แต่รัก ใจ
ทุกคนต้องคิดถึงเราแน่ๆเลยอ่ะไม่ไม่มีใครคิดถึงเรา
เขาไม่ได้คิดถึงเราค่ะ เขาคิดถึงคลิปเรา
โอเค
มั้ง
งั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเรานะบ๊ายบายทุกคน
ได้เรียนมากี่วันนะครับ มีไหมได้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับปืนใหญ่ ไม่มีไม่เคยเลย
อุ้ย
อ๋อสักครั้งนะครับเนาะ
อยู่
โอเค เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้คร่าวๆและให้เข้าใจเลยว่า อ๋อเขาเป็นยังไงแบบไหน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ พร้อมแล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายตามขั้นตอนต่อไป
แล้วก็เป็นอย่างนี้มาประมาณสองสามคลิปแล้ว มันร้อน
ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตการปฏิบัติงานของเราทหารปืนใหญ่นะครับ ซึ่งทหารปืนใหญ่นะครับ
อุ้ยกล้องกล้องกล้อง
จะทำงานกันเป็นชุดนะครับ ซึ่งประกอบ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบละ เออ เออบ๊ายบายพี่ทหารกันแล้วทุกคน นี่
เออ
ปรบมือหน่อยค่ะ <laughs> นี่นะคะทุกคน